สวัสดีครับพบกับผมในช่อง PannKs นะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ PWA หรือว่า Progressive Web App ที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอนาคตของเว็บนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูว่า PWA เนี่ยมันคืออะไรนะ เราก็มาพูดถึงประวัติของเว็บกันนิดนึงเนาะ ก็เว็บไซต์นะมันก็เกิดขึ้นประมาณปี 199 กว่าๆเนี่ย ตอนแรกมันก็จะเป็น static page ธรรมดานะ แล้วก็พอเริ่มมี JavaScript ประมาณปี 1995 เนี่ย เว็บก็จะเริ่ม interact ได้แล้ว ทีนี้เราก็ใช้เว็บมาประมาณ 10 ปีเนาะ เข้าผ่านคอมแล็ปท็อปประมาณนี้ ก็ประมาณปี 2007 เนี่ย iPhone ก็ได้ launch ออกมา ก็เกิดตลาดใหม่เกิดขึ้นก็คือแอปพลิเคชันนะผม แอปพลิเคชันเนี่ย การพัฒนาของมันเนี่ยจะแตกต่างจากเว็บนะ ก็คือมันจะมีคำที่เรียกว่า native app ก็คือการพัฒนาแอปตาม OS ที่เราจะเอาไปลงนะ อย่างเช่น ถ้าเป็น iOS เนี่ยเราก็จะใช้ภาษา Swift หรือว่า Objective-C นะในการทำแอป ถ้าเป็นฝั่ง Android ก็จะเป็น Kotlin อะไรอย่างนี้เนาะ ดังนั้นเวลาที่สมัยนั้นเราจะทำแอปขึ้นมาเนี่ย เราก็จะต้องดูว่าเราจะไปกลุ่มไหน เราจะไป iOS หรือเราจะไป Android นะ หรือเราจะทำเว็บ มันก็จะต่างกันหมดเลย3อันนี้ ต่อมาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะทำให้เราเขียนโค้ดครั้งเดียว แล้วก็ compile ออกมาเป็นฝั่ง iOS หรือว่า Android เนาะ ก็คือเราจะเรียกว่า Hybrid App เขียนครั้งเดียวแล้วก็ให้มัน compile มาเป็น cross platform ได้ อย่างเช่น React Native หรือว่า Flutter นะ React Native เนี่ยก็จะมาก่อน แล้ว Flutter มาทีหลังประมาณ 3 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่ง Flutter เนี่ยนะมันก็ตอนนี้นะมันก็สามารถ cross platform ออกไปเยอะมากนะ ได้ทั้ง iOS Android Web แล้วก็ Windows เลยนะ โอ้โห 4 ตัวเลย ก็อันนี้จะเป็นพัฒนาการของแอปเนาะ ก็คือแอปเนี่ยมันก็พยายามทำให้ตัวเองแบบว่าสามารถเขียนโค้ดแล้วก็ deploy ออกมาได้หลายๆแพลตฟอร์มนะ เป็น cross platform ส่วนเว็บมันก็มีการพัฒนาเหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น จากที่มีแอปเกิดขึ้นเนาะ ก็คนก็เริ่มมีการใช้มือถือมากขึ้นใช่ไหมครับ ก็เข้าเว็บผ่านมือถือมากกว่าที่จะเข้าผ่านคอมหรือว่าแล็ปท็อปอะไรอย่างนี้ ทำให้เว็บเนี่ยมันต้องมีการคิดถึงการทำให้เข้าถึง mobile เป็นหลัก อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น mobile first อะไรเงี้ยนะ คือตอนนี้ device มันมีหลายไซส์มากนะ มีตั้งแต่แล็ปท็อปขนาดใหญ่ 4K นะ ลงมาถึงแท็บเล็ต แท็บเล็ตแนวนอน แท็บเล็ตแนวตั้ง ยันมาถึงมือถือเครื่องใหญ่ เครื่องกลาง เครื่องเล็กนะ ก็เว็บเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวให้สามารถที่จะ responsive กับ device ของ user ใช้นะ ก็คือเปิดเว็บเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเปิดที่ขนาดแตกต่างกันก็ควรจะแสดงผลที่ต่างกัน จนกระทั่งประมาณปี 2015 เนี่ย PWA ก็เกิดขึ้น PWA เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าเป็นเทคโนโลยีซะทีเดียวนะ มันคือเหมือนกับเป็นมาตรฐานหนึ่งของเว็บที่ทำให้เว็บเกิด user experience ที่ดีที่สุดได้ ก็ก่อนที่เราจะไปพูดว่า PWA เนี่ยคืออะไรจริงๆ เราก็มาพูดก่อนว่าแล้วเว็บกับแอปมันต่างกันยังไง หลายคนอาจจะยังไม่ชัดเจนใช่ไหมว่าเว็บกับแอปมันต่างกันยังไง ก็ต้องพูดก่อนว่าแอปมันจะสามารถใช้คุณสมบัติของมือถือได้ อย่างเช่นการเปิดกล้องต่างๆเนาะ เพราะว่ามันคือแอป มันจะต้องมีการใช้ ฟังก์ชันของมือถือได้ แอปเนี่ยก็ยังสามารถทำงานออฟไลน์ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไม่มีเน็ตอ่ะ เราก็ยังต้องใช้แอปได้ถูกไหม หรือแอปเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องส่ง notification ออกมาได้ อย่างเวลาเราใช้ LINE หรืออะไรเงี้ย มันก็จะต้องมี noti ออกมาได้เนาะ แต่ถ้าเป็นเว็บเนี่ยเราเข้าผ่านเบราว์เซอร์ถูกไหม มันก็จะไม่สามารถที่จะทำงานในสถานการณ์ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตได้ คือออฟไลน์ปุ๊บก็ไดโนเสาร์ขึ้นเลย ทำงานทำอะไรไม่ได้เลยถูกไหม หรือว่าจะเป็นส่ง notification ก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะได้บ้าง แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้นะ แล้วก็ใช้คุณสมบัติของมือถือก็ต้องมีการขออนุญาตนี่นั่นก็คือ ค่อนข้างยาก แต่ PWA เนี่ยมันคือเว็บที่ใช้คุณสมบัติของมือถือได้ ก็ Progressive Web App เนี่ยมันก็จะสามารถทำงาน แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตได้นะ คือเราเปิดเว็บแต่ถ้าเน็ตเราถูกตัดเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นไดโนเสาร์ นอกจากนี้เนี่ยสามารถส่ง noti ได้ สามารถใช้ความสามารถของโทรศัพท์ได้ อย่างเช่นการเปิดกล้องอะไรอย่างนี้ Progressive Web App นะครับผมก็ นอกจากที่มันจะทำคุณสมบัติแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ยังสามารถติดตั้งเสมือนเป็นแอปได้ด้วยนะ ก็คือเราเปิดเว็บผ่านเบราว์เซอร์ใช่ไหม ถ้าเราสังเกต Progressive Web App เนี่ย มันจะมีปุ่มที่ให้ดาวน์โหลดหรือว่า install แอปได้ ก็คือเราพอเรากด install ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนจากเว็บนะมาเป็นแอปบนเครื่องของเราเลย โดยที่เราไม่ต้องโหลดผ่าน Play Store หรือว่า App Store นะ มันก็จะ ทำงานเป็นแอปได้เลย ตัวอย่างของ Progressive Web App นะก็คือ Twitter นะ ตอนนี้ก็คือ X แล้ว แล้วก็ YouTube Pinterest แอป Starbucks อะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ YouTube ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราลองตัดเน็ต YouTube นะ ถ้าลองตัดเน็ตเนี่ย สังเกตว่าถ้าเป็นเว็บทั่วไปเนี่ย ถ้าตัดเน็ตคือไดโนเสาร์มาเลย ถูกไหม ก็คือใช้ไม่ได้และเว็บนั้น แต่ YouTube ลองตัดเน็ตดูครับผม เราจะยัง มันจะขึ้นหน้าไอ้รูปโลกถูกไหม ว่าคุณไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ถ้าเป็นเว็บธรรมดามันทำไม่ได้นะ คือมันจะเป็นไดโนเสาร์ ก็คือเป็นแบบ ถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์เลยอะ แต่ว่าอันนี้คือเขาเตรียมหน้านี้ถูกไหม คือ developer ต้องเตรียมหน้านี้ ก็แปลว่ามันสามารถทำงานออฟไลน์ได้ คือหน้านี้ถูกเตรียมไว้สำหรับออฟไลน์แล้ว ลองดู Twitter ก็ได้นะ ถ้าเราตัดเน็ตมันก็ยังสามารถทำงานได้นะ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเราลองไปดูที่ Twitter นะ หรือว่า X เนี่ย มันจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลด YouTube ก็มี เห็นปะ ปุ่มดาวน์โหลดลงมาบนเครื่อง ถ้าเราลองกดดูเนี่ย มันก็จะ เป็นเหมือนกับแอปที่อยู่บนหน้าจอเรา โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งผ่าน Play Store App Store อย่างที่บอก อันนี้มันจะไม่เหมือนกับการสร้าง shortcut จากเบราว์เซอร์นะ มันอาจจะมีความสับสนนิดนึงก็คือถ้าเราเปิดเว็บใช่ไหมบนมือถืออย่าง Android อย่างนี้นะ Samsung เนี่ย แล้วเราเข้าเว็บอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องการเซฟเว็บนั้น อันนั้นมันจะเรียกว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลัก มันจะต่างกันนะ มันจะไม่ใช่เพิ่มลงในหน้าจอหลัก มันจะเป็นเหมือนติดตั้งแอป ไอ้เพิ่มลงในหน้าจอหลักนี่มันไม่ใช่อะไรเลย มันคือเอาเว็บนั่นแหละมาอยู่บนหน้าจอหลัก แล้วพอกดเข้าไปก็เข้าเว็บเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเป็น PWA เนี่ย ลองสังเกตเวลาเรากดผ่านแอปตัวนั้นอะมันจะไม่ขึ้น URL นะ มันจะไม่ขึ้นไอ้แถบเว็บขึ้นมา มันจะเหมือนเป็นแอปเลย มันจะไม่มีไอ้ URL bar ข้างบน นึกออกไหมนี่ก็เป็นคุณสมบัติของ PWA ซึ่งจะบอกว่าวิธีการทำ PWA เนี่ยมันง่ายมากๆ คือถ้าเกิดว่าเรามีเว็บอยู่แล้วเนี่ย เราแค่มีเพิ่มอีก 2 ไฟล์ ก็คือไฟล์ serviceworker.js กับไฟล์ manifest.json เดี๋ยวจะมาอธิบายว่ามันทำงานยังไงนะ ไอหลักการของ PWA แต่ว่าแค่มี 2 ไฟล์นี้เพิ่มเข้ามาเว็บของคุณก็เปลี่ยนเป็นแอปได้ทันทีเลย มาดูที่ไฟล์แรกคือ serviceworker.js หรือว่า JavaScript เนาะ ไอไฟล์ตัวนี้มันคือไฟล์ที่ทำงานบน background process นะ ก็คือพอเราปิดเน็ตปุ๊บเนี่ย หรือว่าเราเปิดเว็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะรอเหมือนกับว่ารอ cache แล้วพอเราตัดเน็ตใช่ไหม ที่มันยังทำงานได้อยู่ เพราะว่ามันจะดึง cache มาใช้ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานคร่าวๆของ Service Worker นะ เราสามารถทำอย่างอื่นได้อีกแหละ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ อันนี้เป็นแบบ basic คร่าวๆไปก่อน แล้วก็ตัว manifest.json เนี่ย อันจะเป็นตัวระบุสเปคต่างๆ เช่นไอคอน ชื่อแอปอะไรเงี้ย มันเป็นไฟล์สรุปข้อมูลพื้นฐานของแอปประมาณนี้กับการใช้งานไอคอนต่างๆ ก็ถ้ามีเวลาหรือโอกาสหน้าก็อาจจะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปวิธีการทำ PWA นะ แบบว่าเขียนโค้ดให้ดูว่ามันไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นเลย ถ้าเกิดว่ามีเว็บก็สามารถเปลี่ยนแบบได้ง่ายๆ แล้วก็ประมาณนี้สำหรับการทำงานของ PWA คร่าวๆเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า PWA เนี่ยมันไม่ใช่เทคโนโลยีอะไรใหม่ เพราะว่ามันเหมือนเป็นมาตรฐานของที่ web dev เขากำหนดขึ้นมาว่าต้องการให้เกิด user experience ที่ดี จุดประสงค์ของมันก็คือเพื่อ user experience ดังนั้นเนี่ย นอกเหนือจากไอการอำนวยความสะดวกในการรวมแอปกับเว็บเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย เขายังต้องคำนึงถึงพวกมาตรฐาน SEO ความเร็วอะไรต่างๆ คือมันเหมือนเป็น standard ใหม่ของเว็บแหละที่ต้องทำให้ได้เพื่อเกิด user experience สำหรับผู้ใช้นะ ก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปตรวจสอบมาตรฐานของมันได้นะ อย่างเช่นถ้าเราเปิดเว็บที่เป็นเว็บอะไรก็ได้แหละ เขาก็จะมีให้ตรวจสอบว่าคุณได้คะแนนเท่าไหร่ ก็คือมาที่ developer tools เนาะ แล้วก็มาที่ Lighthouse แล้วก็กด analyze เนี่ย มันก็จะสามารถดูคะแนนต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น SEO แล้วก็บาบาบาต่างๆเนาะ รวมถึงมันก็จะมีแท็บวงกลมที่เขียนว่า PWA ว่าเว็บนี้เป็น PWA หรือเปล่า ครับเราก็สามารถมาดูได้ แล้วเขาก็จะบอกวิธีด้วยนะว่าทำยังไงถึงจะเป็น PWA แล้วก็คุณ missing ตรงไหนไหม มันก็จะมีการเช็คคะแนนอะไรอย่างนี้ได้นะ ก็มันเป็นมาตรฐานที่ web dev เขาพัฒนาขึ้น เขาอยากให้เว็บเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ดีขึ้นสำหรับผู้ใช้ทุกคน ดังนั้นเนี่ยการทำ PWA เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำเท่ๆให้แบบว่าเว็บเป็นแอปเฉยๆนะ แต่ว่ามันจะมีการคำนึงถึงอย่างอื่นด้วย ก็คือทั้งเรื่อง SEO ความเร็วอย่างที่บอกครับ ก็จริงๆก็คือมันก็คือแอปนั่นแหละเนาะ ถ้าเราจะให้พูดโดยรวม มันก็คือแอปที่มาจากเว็บ ข้อดีของมันมันไม่หมดแค่นี้ครับผม ข้อดีของมันเนี่ยคือตอนนี้นะ Microsoft กับ Play Store นะรู้สึกเขาจะรองรับ ให้ขึ้นให้แอปเนี้ยที่ผลิตจาก PWA เนี่ยขึ้น Play Store กับ Microsoft Store ได้แล้ว ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องทำแอปแล้วอะคือไม่ต้องมานั่งเขียนแอปแบบเป็นไฮบริดอะไรละ คือเราสามารถที่จะทำแอปด้วยเว็บเนี่ยแหละที่เรามีนะ แล้วก็เป็น PWA แล้วก็ไปขอ Qualify ขึ้น Play Store ก็ได้แล้ว คือแบบมันค่อนข้างที่จะดีมากนะชีวิต ก็ต่อไปนี้ก็คือเว็บเนี่ยมันก็ถ้าใครที่มีเว็บอยู่นะ ก็ลองไปดูนิดหน่อยก็ได้ทำ PWA นี่มันง่ายมากๆจริงๆ ก็หวังว่าคลิปนี้นะมันจะเป็นประโยชน์ แล้วก็น่าจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างไปนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปดูที่ web.dev ได้นะ ก็เป็นตัว Original เลยเขาเป็นคนคิดไอ้นี่เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิปสอนเขียน PWA เลยก็ได้เหมือนกัน ก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำคลิป ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ขอบคุณครับผม